ครับสวัสดีครับทุกท่าน ที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะครับที่ผม ทำขึ้นมานะครับคลิปนี้ เรามาศึกษาเรื่องของพระนางพญา จังหวัดพิษณุโลกนะครับ พระนางพญาของเมืองพิษณุโลกนะครับเป็นพระเครื่องที่เป็นพระเครื่องยอดนิยมชั้นนำนะครับ ที่ได้รับการยอมรับ เป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีนะครับ วันนี้ เรามาศึกษาพระนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระที่ สมบูรณ์มากนะครับ ครับ ดูกัน พิมพ์ทรงเราเราศึกษามาไม่ว่าจะเป็นหนังสือตำราไหนก็เหมือนกันนะครับแต่ทีนี้ที่ ที่ไม่เหมือนกันคือเราไม่ได้คือเนื้อหามวลสารนะครับเราดูนะครับ พระเก่าถึงยุคนะครับ จะมี คราบรักคราบลานะครับโดยเฉพาะในซอกลึกๆนะครับคราบราจะเกิดขึ้นกับพระนางพญานะครับรอดพระลงกุ ต้องมีคราบไข่ด้วยนะครับถ้าถ้าไม่มีคราบอย่างเงี้ยก็ เป็นพระใหม่นะครับที่เนื้อหามวลสารที่ออกเลี่ยมๆมันๆไม่ใช่มันต้องแห้งนะครับเห็นเห็นท่านเห็นด้านหลังไหมครับเนี่ย มีเม็ด เอ่อเป็นพระเนื้อดินนะครับผงผสมผงเกสรแล้วก็แร่กรวดทรายสีต่างๆนะครับ พระนางพญามี มีหลายสีนะครับ อยู่หลายสีนะครับก็ จำแนกพิมพ์ก็ได้ประมาณหกพิมพ์นะครับมีพิมพ์เขาตรงนะครับพิมพ์เขาโค้ง อันนี้ก็เป็นพิมพ์อกนูนใหญ่พิมพ์สังกติพิมพ์เทวดาแล้วก็พิมพ์อกนูนเล็กนะครับ ครับเราเราดูความเก่าเป็นหลักนะผมทำคลิปสั้นๆนะครับไม่ไม่ ไม่ยาวนะครับทำคลิปนี้เป็นคลิปที่สาม ศึกษาร่วมกันแบ่งปันความรู้แล้วต่อไปก็ศึกษาร่วมกันแบ่งปันพระแท้ในราคาชาวบ้านครับ องค์นี้ผมเช่ามาหลักหมื่นแต่หมื่นปลายๆนะครับ มีก็รับเช่านะครับถ้าเป็นพระแท้พระแท้ต้องต้องชี้แจงได้พระแท้ต้องอธิบายได้นะครับไม่ว่าไม่เอาคนนั้นว่าคนนี้ว่านะครับเราต้องมีหลักฐานนะครับพระแท้พิสูจน์ได้ ด้วยหลักธรรมชาติและหลักสากลนะครับเพราะว่า ความแห้งเหี่ยวยุบย่นย่อที่มนุษย์ไม่สามารถจะทำได้นะครับนี่ ครับมีคราบราคราบลักคราบตอกตัดตามตำรานะครับพระนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่ของจริงก็เป็นพิมพ์ที่อลังการมากนะครับ สวยงามนะครับเห็น อย่างนี้นะครับมี เอ่อ ตรงนี้มีหน้ามีตานะครับภาษาชาวบ้านเรานะครับ กระจังหน้าจะยุบนะครับ เอ่อพระเกศจะยาวนะครับ ครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะครับก็ถ้ามีประโยชน์ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมปู่เนียรคนเมืองพะเยานะครับทำคลิปโทรศัพท์แบบบ้านๆนะครับธรรมดาธรรมดาไม่มีเทคนิคครับพระสีแบบนี้ก็องค์จริงก็แบบนี้นะครับ ก็โทรศัพท์สองสามพันนะครับทำคลิปแบบง่ายๆนะครับ ภาษาไทยจะไม่แข็งแต่ก็พอฟังได้นะครับผมปู่เนียรคนเมืองพะเยานะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ช่วยติดตามนะครับพร้อมจะแบ่งปันพระเครื่องนะครับที่ผมก็รับเช่าครับแต่หลักล้านหลักล้านล้านมันไม่มีนะครับผมเช่าหลักหมื่นหลักแสนก็เต็มทีนะครับองค์นี้ก็เช่ามาหลักหมื่นนะครับ แต่ก็พร้อมจะแบ่งปันนะครับถ้าท่านใดสนใจ รับหมื่นปลายๆก็ ติดต่อกันมาตามเบอร์ตามที่อยู่นะเบอร์เบอร์เบอร์โทรศัพท์เบอร์คลิปเบอร์เดียวกันนะครับขอบคุณมากครับที่ชมคลิปนี้ผมปู่เนียรคนเมืองพะเยานะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปวิดีโอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ